ต้อนรับเสียมาหน่อยสิยืนมืออยู่ได้
สวัสดีจ้ะสวย
ต้อนรับเสียให้เป็นเสียดีหน่อยสิ เสียสนใจหรือเปล่าเด็กฉันน่ะ
ได้ทั้งนั้น แต่ ราคาแพงหรือเปล่า
ไม่กี่แสนเองคนนี้ห้าแสน คนนี้สองแสน
จัดไปเลยดีกว่า
ได้นาวต้อนรับเสียมาหน่อยสิ
เดี๋ยวสิขอพูดกับหมามีแป๊บนึง หมามีขา
ค่ะ
มามีดูคนนั้นสิคะดำดีอ่ะนาวชอบชอบ
สเปคเดียวกันเลยอะนาว แม่ก็ชอบสเปคอย่างนั้นด้วยนะ
ว่าหมามีขาคนนี้นาวขอได้ไหมคะนาวปลื้มมากๆเลยอ่ะ
ได้อยู่แล้วเพื่อนาว แต่ว่าสามคนนั้นแม่เหมาหมดเลยนะคะ
โอเคค่ะ
แล้วเจ๊ล่ะไม่เคยปั่นให้เจ๊เลยเหรอ
เจ๊เลยเหี่ยวเหี่ยว
ใช่ไหนฉันฟ้องพวกเธอแล้วฉันจะไล่พวกเธอออกตั้งแต่คืนนี้แล้วทำงานเสร็จใส่หัวออกไปจากผับของฉัน
ฉันไม่ไป
ฉัน ฉันฉันไปก็ได้
ไปเลยเหี่ยว เสียขา งั้นเราไปกันเถอะค่ะเสีย
มะนาวกับแม่ทำงานนี้ได้ห้าปี แม่มะนาวก็เสียชีวิตตายเป็นโรคร้ายตาย เหลือนาวคนเดียว เธอได้ออกจากงานนี้และไปทำขนมขาย เพราะเธอนึกได้ว่าว่าเพราะเธอไม่ตั้งใจเรียน เพราะเพื่อนเลวทำให้ทุกวันนี้เธอต้องลำบาก เมื่อคิดได้เธอจึงลาออกไปขายขนม และคิดว่าจะปรับปรุงตัวใหม่ ไม่สายเกินไปใช่ไหมสำหรับคนที่จะกลับตัวเป็นคนดี หลังจากที่ออกจากบ้านชีวิตของครอบครัวของตะหลังจากที่ออกจากบ้านมะนาวไปชีวิตความเป็นอยู่ครอบครัวก็ดีขึ้นเรื่อยๆ โดยทั้งสามได้ย้ายบ้านมาอยู่ที่ชนบท เพราะเขาได้นำเอาทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง และนำเอาพระราชดำรัสของในหลวงมาปรับใช้ พระองค์สอนให้มีความเพียรพยายาม มีความอดทนประหยัดอดออม
อ่า แม่ภูมิใจในตัวตั๊กนะ ที่ตั๊กอ่ะเป็นคนดี
พ่อก็ภูมิใจในตัวตั๊ก แล้วก็รักตั๊กที่ตั๊ก สามารถสานฝันของตั๊กได้เป็นจริง ก็รักลูกมาก
หนูก็รักพ่อกับแม่มากค่ะ
คนเราเลือกเกิดได้และเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเป็นคนดีได้ โอกาสรออยู่เสมอสำหรับคนที่ เริ่มต้นจะทำสิ่งดีๆให้ตนเอง เหมือนครอบครัวมะนาวที่เลือกเดินตามรอยพ่อหลวงของเราขอบคุณครับ